สวัสดีค่ะ วาดแผ่วฉิมพีค่ะ วันนี้เอ่อรู้สึกว่า ตีค่อนข้างเป็นไปตามแผนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างใจเย็นวันนี้ แรก ๆก็ปกติเนาะแต่พอมาถึงหลุมสิบอันนี้รู้สึกว่าเป็น turning point เพราะว่าตีช็อตสองลงไปเลยได้อีเกิล
อืม
ก็จากลบสองกลายเป็นลบสี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมัน
หลุมหลุม
มันค่อนข้างดีเกินคาดใช่ค่ะหลุมสิบอาจจะร้อยยี่สิบแต่ก็ตีแบบแทงๆ
หลุมสิบใช่ไหม อ๋อประมาณนั้น อือฮึ
แล้วมันตรงมาก คือวันนี้ตีค่อนข้างตรง
อ่าอ่า อืม
ช็อตเอ่อเหล็กค่อนข้างตรงค่ะ ก็เลยอันนั้นก็เลยแบบอ้าวนึกว่าแบบแค่ใกล้แต่ว่ามันลงไปเลย ก็เลยเออโอเค <laughs> ตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกยังไง
ตื่นเต้น เพราะก็อย่างที่บอกพอถึง turning point ก็รู้สึกว่า เฮ้ย เอามันก็ดีนะเนี่ยตีดีกว่าปกติหน่อยนะเนี่ยช่วงถ้าถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเออค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นสมาธิค่อนข้างดีก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็จะท
พยายามลมแรงไหมสนามเป็นไง
ำแรงเป็นช่วงๆนะคะ ถือว่าแรงกว่าที่ซ้อมเมื่อวานนี้นิดนึง รู้สึกว่าโอเควันนี้เผื่อเหล็กค่อนข้างดีด้วย
อืม
เข้าไปในระยะที่มีโอกาสเรื่อยๆ ลงบ้างแล้วไม่ลงบ้าง
พอมาถึงเนี้ยมั่นใจมากแค่ไหน
ไม่ไม่มั่นใจ
ยังไม่ยัง
<laughs> ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นค่ะ ตีไปก็คือ เออ ก็ยังมีตื่นเต้นยังมี เออ
เราห่างหายจากจุดนี้มานานใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่า โอ้ มันปกติมากอะไรเงี้ยตื่นเต้น
แต่แต่มันเป็นวันที่ดี
เออเป็นวันที่ดี ถูก
วันที่ดีวันที่ดีโอเคเป็นวันที่ดีสตาร์ทที่ดีพรุ่งนี้ขอให้โชคดีครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ